สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพัฒนาการโซโล่นะครับผมด้วยไอเดียการเล่น Diminished นะครับของ John Coltrane กันครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ตอนนี้ผมออกหนังสือแบบฝึกหัดสำหรับแซกโซโฟนนะครับ เป็นหนังสือนะครับที่จะรวบรวมการเล่น Diatonic Triad นะครับผมไป ยี่สิบสี่ pattern นะครับ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานนะครับให้นักดนตรีนะครับผมให้นักแซกโซโฟนนะครับมีพื้นฐานทางดนตรีนะครับมากขึ้นนะครับผมมีความคล่องตัวและมีความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของสเกลมากขึ้นนะครับ ใครสนใจนะครับก็ทักมาสั่งซื้อได้นะครับเล่มละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นอีบุ๊กมีจำนวน หนึ่งร้อย หน้านะครับผมโอเคครับ กลับมาเข้าเรื่อง John Coltrane กันต่อนะครับผมไอเดียที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันในวันนี้นะครับผมเป็นไอเดียการโซโล่ของ John Coltrane นะครับผมบนเพลง Moment Notice โดยลายโซโล่ที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆศึกษากันในวันนี้นะครับจะเป็นการโซโล่ในคอรัสที่สองของเขานะครับจะอยู่ในบาร์ที่ สามสิบสี่ นะครับผมของคอรัสที่สองนะครับลองไปฟังกันดูครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำให้ช้าลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใส่โน้ตเข้าไปด้วยครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเป่าด้วยแซกนะครับ แล้วก็จะเล่นให้ช้าลงนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นโครงสร้างของ Diminished ที่โคเทนเล่นมากขึ้นนะครับ สิ่งที่โคเทนเล่นนะครับก็คือ C sharp whole half นั่นเองนะครับผม ถ้าเอามาเรียงใหม่นะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ซึ่งอย่างที่เคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ C sharp whole half เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้บนคอร์ด C dominant เซเว่น ได้เลยนะครับผม ซึ่งบาร์สามสิบสี่ นะครับที่ John Coltrane เล่นนะครับ มันเป็นการเล่น pedal ของเพลงนะครับผม ซึ่งก็คือการที่เบสนะครับเล่นตัว ห้า ค้างไว้นะครับตรงการเล่น pedal นะครับ เราสามารถใช้การโซโล่นะครับแบบเดียวกับที่เราใช้บนคอร์ด ห้า dominant ได้เลยนะครับ ซึ่ง John Coltrane นะครับเขาก็เลือกใช้ diminished นะครับตรงบาร์ที่ สามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับครั้งหน้าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอการเล่น pedal นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับอาจจะเป็นเพลงอย่างเช่น Someday My Prince Will Come นะครับหรือว่าเพลง My Romance นะครับที่มีการเล่น pedal นะครับเพื่อนๆก็สามารถหยิบเอาไอเดียการเล่น diminished นะครับไปเล่นได้นะครับบนการเล่น pedal นะครับทีนี้เรามาดูไอเดียการเล่น diminished ของโคเทนกันบ้างนะครับ ว่าเขามีวิธีการคิด pattern ของเขายังไงนะครับ ถ้าเราตัดออกมาให้มันดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆ John Coltrane นะครับเขาจะเล่นเป็นคาเบตสองชั้นนะครับผมสามจังหวะนะครับผมพอจังหวะที่สี่นะครับเหมือนเขาเล่นช้าลงนิดนึงนะครับมันเลยกลายเป็นเหมือนสามพยางค์ไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามคิดด้วยวิธีคิดที่มันง่ายๆ ว่าเขาพยายามจะเล่นเป็นคาเบตสองชั้นนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นบล็อกนะครับผมที่ออกมาประมาณนี้ครับ ซึ่งวิธีการคิด pattern ของเขานะครับก็คือการเข้าหาตัว arpeggio นะครับผมของ C sharp diminished เจ็ด นะครับผมด้วยการเข้าหาจากทางด้านบนนะครับหนึ่งเสียงเต็มนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเขาจะเข้าหาที่ตัว C sharp นะครับแล้วก็จะกระโดดข้ามตัว B flat ไปนะครับไปเข้าหาตัว G ครับแล้วจังหวะต่อไปนะครับเขาเขาค่อยเข้าหาที่ตัว B flat นะครับแล้วก็กระโดดตัว G ไปเข้าหาที่ตัว E นะครับผมสังเกตง่ายๆก็คือคล้ายๆกับการที่เข้าหาตัว คอร์ดโทนนะครับตัวที่หนึ่งเราก็ข้ามมาตัวที่ห้าตัวที่เจ็ดตัวที่สามนะครับผมเป็น pattern อย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราลองเปลี่ยน pattern ของ John Coltrane นะครับจากเดิมเราเล่นตัวที่หนึ่งแล้วก็กระโดดไปตัวที่ห้าเหมือนไล่ลงใช่ไหมครับแต่คราวนี้เราอาจจะเป็นตัวที่หนึ่งและเป็นตัวที่ห้าแบบไล่ขึ้นโดยเป็น step ไล่ขึ้นขึ้นไปนะครับจะได้ sound ประมาณไหนลองไปฟังดูนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับจะลองเล่นเป็นไล่ลงเหมือน John Coltrane เลยนะครับผมเพียงแต่ว่า John Coltrane เขาเข้าหาตัว arpeggio นะครับหนึ่งเสียงเต็มจากด้านบนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าครึ่งเสียงดูนะครับจากด้านล่างนะครับผมจะได้ sound ประมาณนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการเล่น pattern diminished ของ John Coltrane นะครับก็คือ John Coltrane เล่น pattern เป็น diminished ใช่ไหมครับก้อนหนึ่งนะครับแต่ว่าโน้ตสุดท้ายนะครับที่เขาจบนะครับผมเขาจบด้วยโน้ต C นะครับโน้ต C ซึ่งเป็นโน้ตตัวที่ห้านะครับของเพลงนะครับผมก็คือเหมือนเขาเล่น diminished นะครับเพื่อ resolve นะครับผมเข้าไปหาที่โน้ตตัวที่ห้าของเพลงนะครับผมซึ่งผมคิดว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับผมบางทีเราเอา diminished ไปเล่นนะครับเรายัด diminished เข้าไปเลยนะครับบางทีมันอาจจะแข็งครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่น diminished นะครับแล้วก็ resolve จบด้วยโน้ตตัวที่ห้าของเพลงนะครับผมก็อาจจะช่วยนะครับให้การเล่น diminished ของเรานะครับ smooth ขึ้นนะครับผมก็หวังว่าไอเดียในวันนี้นะครับจะช่วยพัฒนาการโซโล่ของเพื่อนๆได้นะครับผมและนอกจากหนังสือของผมนะครับที่มีขายแล้วนะครับใครอยากเรียน private นะครับก็สามารถทักมาเรียนได้นะครับชั่วโมงละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมราคาเดิมครับวันนี้สวัสดีครับ